ค่ะวันนี้นะคะเจอกับเซลล์หนูตุ่มค่ะ
เซลดิฟค่ะ
วันนี้นะคะหนูตุ่มนะคะจะพามาดูรถนะคะฮีโน่นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับหางพื้นเรียบช่วงยาวพิเศษค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องนะคะ HINO FM 3M นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง P11C ค่ะ พร้อมสายค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวหนูตุ่มนะคะ จะพาไปดูนะคะ รายละเอียดรอบๆตัวรถนะคะ ว่าเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลดีแค่ไหนค่ะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เราจะมีแบตเตอรี่นะคะ ลูกใหญ่ให้ไปเลยนะคะ2ลูกเลยค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ เป็นท่อแต่งซิ่งนะคะ ไทเทเนียมค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะกองนะคะ ก็เป็นกองสแตนเลสอย่างดีค่ะ สำหรับทางด้านถังน้ำมันนะคะ เราก็ได้เป็นถังน้ำมันขนาดใหญ่ให้กันไปเลยนะคะ ตัวนี้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทางด้านนะคะ ตัวหม้อน้ำนะคะ เราก็เป็นหม้อน้ำสแตนเลสอย่างดีค่ะยังไงบ้างล่ะคะ ดูภายนอกกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในหัวเก๋งกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในหัวเก๋งกันแล้วนะคะ ภายในหัวเก๋งของเรานะคะ เบาะนอนนะคะ เราหุ้ม VIP อย่างดีนี่เป็นไงล่ะคะ ส่วนเกียร์นะคะ ตัวนี้นะคะของเราจะเป็นเกียร์อีตันค่ะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยนะคะ ส่วนทางด้านคอนโซลหน้านะคะ ไม่มีช่องโหว่เลยนะคะ สะอาดพร้อมใช้งานนะคะ หัวเก๋งด้านบนนะคะ เป็นไงบ้างคะ เป็นหัวเดิมนะคะ ตัวนี้พร้อมใช้เลยค่ะ ก็ดูรอบๆหัวกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องดิฟนะคะ พาไปดูรายละเอียดช่วงหางยาวพิเศษของเรากันบ้างค่ะ
แล้วมาชมที่ตัวหางกันเลยนะคะ ตัวหางตัวนี้นะคะ เป็นหางยาวพิเศษค่ะ ตัวนี้ยาวถึง 13 เมตร.5 ค่ะ ความกว้างอยู่ที่2 เมตร 5ค่ะ ตัวนี้มีบังเกอร์ให้ด้วยนะคะ เป็นหางพื้นเรียบนะคะ เจ้าของรถเดิมดูแลดีมากๆเลยค่ะ รถยังสภาพดีอยู่เลย หางสามคานแท้ค่ะ ใครที่ต้องการความยาวพิเศษต้องจัดเลยนะคะ ตัวบังโคลนค่ะยังเดิมอยู่เลยค่ะ จากอู่ 30 ปีแล้ว บ่งบอกได้เลยค่ะว่าเขาดูแลรถดีมากๆค่ะ แล้วก็ตัวหางตัวนี้นะคะ ต่อที่อู่ซุ่นชัยค่ะ
สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง P11C นะคะ ตัวนี้เป็นปั๊มสายนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ เจ้าของดูแลดีเครื่องแห้งๆเลยค่ะ เรามาดูนะคะว่าตัวนี้น้ำมันเครื่องเป็นยังไงบ้างค่ะ ไม่มีไหมไม่มีละอองเลยนะคะตัวนี้ ไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ มีเทอร์โบพิเศษด้วยนะ
และพี่ๆท่านใดที่สนใจหัวลากพร้อมหางพื้นเรียบราคาไม่ถึง1 ล้านบาทนะคะ ต้องจัดเลยค่ะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เพจอมตะรถบรรทุกบจกค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เบอร์และช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างค่ะ ส่วนตัวเต็นท์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนเพชรเกษมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ